สวัสดีครับผม First Amp Pro Audio ครับ วันนี้ผมอยู่กับชุดยังก็ กึ่งประชาสัมพันธ์กึ่งออกงานกินเลี้ยงวันเกิด หรือหอในหอประชุมแบบเล็ก ๆ นะครับผมหรือในห้องจ้ะห้องนั่นแหละรับรองแขกลูกค้านะครับผมร้านกาแฟร้องกาแฟหรือร้องเพลงร้องอย่างนะครับผมในชุดแค่ราคา 16,500 บาท เฮ้ย16,000เอง16,000กว่าบาทนะครับผม16,500นะได้อย่างแน่นะครับ นี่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 112 HS นะครับผม ตัวนี้ก็ดอกคาเนะมรกต 12 นิ้วแล้วก็เสียงกลางเป็น 510 นะครับผมเป็น unit ของคาเนะเหมือนกัน แล้วก็มี network ของพี่ต๊อบของแท้100%นะครับเฮ็ดเองกับมือ แล้วก็นี่มีเสาตั้งให้นะครับสองต้นเลยเสาสองต้น ตู้กลางแหลม 2 ใบ power mix 1 ตัวเนี่ย power mix 1 ตัวก็ทำได้ทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นงานไมค์แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เวลาเล่น run เพลงยาวๆนะครับผมเราลงเพลงในแฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบปั๊บแล้วก็เล่นเพลงไล่ยาวๆให้เขาเล่นของเขาได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็มี EQ สองชั้นนะครับผมเป็น L 1 ช่อง R 1 ช่องนะครับผมสามารถปรับเป็นกลางแหลมหรือว่าเป็นเบสสามารถเลือกได้นะครับผมในชุด 16,500 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มละกับไมค์ mix ตู้ 2 ใบ เสาพร้อมใช้งานแล้วก็สายลำโพง 2 เส้นนะครับผมพร้อมใช้ เดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็งานพูดอ่ะเออว่ะเขางานว่าวเขาคือว่าวว่ะเออเอาเช็คเช็คเช็คหน่อยเช็คเช็คโอ้โอ้เช็คโอ้โอ้โอ้เช็คก็มีเอฟเฟกต์มีอะไรครบนะครับผมหรือถ้าเป็นพระอาจารย์นะครับผมงานพระเทศน์ก็มีหลายโปรแกรมเอฟเฟกต์หลายโปรแกรมเราก็ใช้งานได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็งานพูดงานประชาสัมพันธ์นะครับผมไม่ใช้ก็นี่เลยเสียงสดๆแบบนี้เลยนะครับผมชัดเจนนะครับแจ๋วฮอฮอเช็คเช็ค one two อ๋อฮอเช็ค1 2 3นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับกับตัวนี้ชุดนี้ 16,500 บาทนะครับผมก็เปิดเพลงเปิดอะไรได้ปกติต่อบลูทูธได้นะครับเดี๋ยวลองดูบลูทูธกันนะครับ
คันผัวเจ้าบ่ออกไปกันมาอยู่ มาบัดนี้เห็นที่ต้องฟังเขา มันเมียเขาแล้วมาไม่สาตอนอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวได้กินแต่เหล้าเมาจนตาลายให้สาวเดินไกลไม่สนใจเขา กินแต่เหล้า โอ้ยแต่เหล้ามาไม่บ้าพวงหลวงมาพอสำนีคอยลงซื้อ
ว้านี่ขนาดกลาง2ใบนะครับผมถ้ามีเบสเพิ่มจะตึบกว่านี้นะครับ เราสามารถเอาเบสเพิ่มได้ แล้วก็เวลาร้องคาราโอเกะหรืออะไรเนี่ยเราก็จะได้อรรถรสเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้ามีเบสก็คือถ้ามี กลางแหลม2ใบแล้วเบสเพิ่มอีก2ใบเนี่ย ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะครับผมก็แยกได้เลยนะครับผม mix จะมีอยู่2ช่องก็เอาอีกช่องนึงขับกลางแหลมอย่างเดียว แล้วช่องหนึ่งขับเบสแล้วก็มาคัดความถี่ตรงนี้เอานะครับผมสามารถคัดที่ EQ ได้ทำที่ EQ ได้ก็ทำให้ช่องหนึ่งเป็นเบสแล้วช่องหนึ่งทำเป็นกลางแหลม อย่างนี้ก็ได้ครับผมขออนุญาตพูดใหม่ครับผมถือว่าเป็นชุดเริ่มต้นของคนเล่นเครื่องเสียงก็ได้เช่นกันนะครับท่านใดที่อยากเล่นเครื่องเสียงแต่ยังไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนก่อน แนะนำนะครับผม power mix 1ตัวก่อนตู้กลางแหลมอีก2ใบนี้ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มเป็นเบสอีก2ใบ อนาคตก็มาเอาขยายเพิ่มนะครับเอาขยายเพิ่มก็ขับเบสข้างหนึ่งแล้วก็กลางแหลมข้างหนึ่งนะครับก็จะได้ตึบขึ้นนะครับแล้วก็คอร์ส EQ ก็ในชุดอนาคตสามารถต่อยอดได้เรื่อยๆนะผมไม่ได้ขายพวกนี้ทิ้งนะเพราะว่ามีอยู่แล้วนะเราสามารถต่อยอดซื้ออย่างอื่นเพิ่มมาซื้ออย่างอื่นเพิ่มมาแล้วก็ทำให้เป็นชุด 2x2 4x4 8x8 ได้ในอนาคตนะครับผมถ้าท่านใดยังไม่รู้จะเริ่มจุดไหน แนะนำเริ่มจุดนี้ 16,500 บาทนะครับประมาณนี้ครับผมฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งชุดนะครับผม 16,500 บาทนะครับตู้เบสตู้กลางแหลมขอโทษทีครับผม12 HS 2ใบแล้วก็เสาพร้อมใช้งานเลยนะครับผมเสาอีก2ต้นแล้วก็สายลำโพงครบเซตนะครับผมสายลำโพงแล้วก็ power mix 1ตัวไมค์1ตัวนะครับผม สามารถนี่โอ้ สายยาวครับผม5 เมตรนะครับแถมไปเลยนะครับ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราในช่อง YouTube First Amp Pro Audio แล้วก็TikTok นะครับ First Amp Pro Audio ช่อง YouTube ช่อง Facebook พูดผิดช่อง Facebook ก็ First Amp Pro Audio นะครับผมเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0810954500 นะครับสามารถติดต่อทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานเคลมงานซ่อมหรือ คือเครื่องใหม่นะครับผมหรือว่าอยากจะได้ชุดแบบนี้นะครับผมสามารถขอ location แล้วก็สามารถมาหากันที่โกดังหน้าโกดังได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
เอาเอินแดนนะ
เอินเชิญยายเต้นนะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า น้อง